โอเค มะเขือเทศเราก็
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเด้อค่ะ มาค่ะ มากินข้าวนำกัน มื้อนี้เด้อค่ะ เพ็ญได้กับข้าว อุ้ย แซ่บหลายพี่น้อง เป็นอีกเมนูหนึ่งที่มักหลายเด้อค่ะพี่น้องจ้า ก็คือแบบตำแจ่วพริกมะเขือเทศจ้า นึ่งปลา มื้อนี้มีนึ่งปลากับนึ่งผักนะคะ ก็เลยแบบสิตำแจ่วคู่กันกับนึ่งปลาเด้อค่ะ นี่ อันนี้คือป้อนน้องเดตันไปก่อนได้เคิ่งหนึ่งแล้ว ป้อนให้เขากินก่อน บ่ซั้นเขาสิแอ่วนะคะเนาะ กินข้าวเช้ากันจ้า ข้าวเช้ามื้อนี้นะคะ กับนึ่งปลานะคะ ผักลวก แล้วก็แจ่วพริกที่เพ็ญตำเมื่อกี้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แจ่วบักเขือเทศ อุ้ย แซ่บหลาย ซิมเบิ่งก่อนแล้วเด้อค่ะ ลูก อันนี้เพิ่นกินนึ่งปลาต้องป้อนเพิ่นก่อนนะคะ มื้อนี้เพิ่นกินแล้ว คันบ่ให้เบิ่งอันนี้เพิ่นก็สิกวนเฮา ต้องให้เพิ่นเบิ่งไปนำนะคะ พี่น้องคะ ข้าวเหนียวนะคะ เต็มกระติกเลยค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาสวัสดีทักทายนะคะ FC ทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันนะคะ มื้อนี้เพ็ญกับพาพี่น้องมากินข้าวแซ่บอีกแล้วจ้า แซ่บนัวอีกแล้วนะคะเนาะ แซ่บหลายพี่น้อง ตำแจ่ว ผักลวกต่างๆ นี่แซ่บอีหลีนะคะ กินหยังก็บ่คือกินอาหารบ้านเฮาดอกพี่น้อง เพราะว่าถ้ากินอาหารบ้านเฮามันกินได้หลายแหมจ้า มันแซ่บ มันก็เลยกินได้หลายเนาะค่ะเนาะ นึ่งปลานิล นึ่งปลานิลโตหนึ่ง แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ นึ่งปลานิลโตหนึ่ง ขนาดโตหนึ่งก็สิกินบ่เบิดดอกค่ะพี่น้อง พวกก็ว่ากินกันแค่สองคนนะคะ แม่ลูกสองคน ส่วนมากอะอยู่กันจั่งซี้สองคนนะคะ อยากลงค่ะ อยากลง เพิ่นกินหลายแล้ว พี่น้อง เพิ่นกินไปหน่อยนึงแล้วเมื่อกี้นี่ <coughs> มื้อนี้ก็มาสวัสดีทักทายพี่น้องนะคะ กินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง ใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะ บ้านเฮาก็คงสิคึกคักกันนะคะ คงคึกคักน่าดูเลยนะคะ ก็คงสิกำลังเตรียมกลับบ้านกันหลายๆคนเนาะค่ะเนาะ เตรียมกลับบ้านกันแล้วนะคะ ลวกผัก นึ่งปลาสุดยอด จะแม่นแซ่บแฮะ <laughs> มาเด้อ เอิ้นกินนำกัน ปลาน่ะ ถึงจะเป็นเนื้อปลาที่เขาแช่แข็งมา รสชาติเขาอาจสิแบบบ่ค่อยสู้ปลาสด แต่ก็พอทานได้นะคะ ก็พอทานได้ พอกินได้เด้อค่ะพี่น้อง เอามานึ่ง เฮาเอามาหมักกับน้ำซอสก่อน เพ็ญสิหมักใส่ซีอิ๊วขาว ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง แล้วก็คนอร์หน่อยหนึ่ง จั่งเอายัดใส่ ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่านะคะ เอาเครื่องเทศยัดลงไป หมักไว้ประมาณจัก 30 นาที ครึ่งชั่วโมงนะคะ จั่งเอามานึ่ง เนื้อเขาสิ โอ้ย นัวกลมกล่อมค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศก็หนาวเหมือนเดิมจ้า อากาศเย็นนะคะ เย็นมากๆ มื้อเช้าเป็นแม่คะนิ้งเลย <laughs> เป็นน้ำแข็ง อะไรลูก <laughs> อย่าไปทำมันจะตกนะครับ เป็นแม่น้ำแข็งเลย เมื่อเช้าไปส่งน้องเดตันที่โรงเรียน อือฮึ Yeah. น้องโทนี่อิ่มแล้ว เหลือเรา เพราะว่าเพิ่งป้อนเขาเสร็จ โอ้ย เผ็ด เผ็ด บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเด้จ้าพี่น้อง ตำแจ่วไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะคะ เราต้องเผ็ดถึงจะอร่อยนะคะ ปลาก็แซ่บ เนื้อมันนัว ปลาก็แซ่บ แซ่บ น้องโทนี่กินได้ไปครึ่งหนึ่งอะ น้องโทนี่แซ่บหลาย เขาแซ่บเขากิน แครอทเด้อค่ะเนี่ย แครอท ใกล้สิเข้าปีใหม่แล้ว อยู่ร้านก็ทรงคึกคักเด้อค่ะ อยู่ร้านก็ทรงคึกคัก ลูกค้า <coughs> เข้ามากินข้างใน ปาร์ตี้เทื่อ 10 คน 15 คน บางกลุ่มก็มีจองไว้ก่อนล่วงหน้า แต่บางกลุ่มก็ไม่ได้จองก็มี บางทีเฮามีจองบ่ค่ะ เฮาเอาโต๊ะไว้ให้ลูกค้า 15 คน บัดนี้ขาย่อยที่ย่างเข้ามานี่ โต๊ะละสามคนสี่คนจั่งซี้นะจ้า บัดนี้บางทีเพิ่นมาเป็น 10 คนที่แบบบ่ได้โทรจอง เฮาก็บ่มีโต๊ะให้เพิ่นนั่ง เพราะว่าโต๊ะอยู่ร้านก็ทั้งเบิดก็ประมาณ 50 ที่นั่งประมาณนี้นะคะ แต่เวลาบางโต๊ะน่ะ ที่เขามาแค่สองคนน่ะ เขาก็ใช้โต๊ะที่สามารถนั่งสี่คนได้อย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยบ่สามารถที่สิอันนี้ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เพ็ญขอน้ำก่อน กินน้ำก่อนพี่น้อง แบบว่า เลยบ่สามารถให้นั่งได้ แต่ลูกค้าบางกลุ่ม แต่ลูกค้าบางคนก็อยากรอนะคะ อยากรอ ยืนรอเป็น 20 นาทีก็มีค่ะ ก็น่ารักอยู่ค่ะ ลูกค้าบางกลุ่มนะคะ บางกลุ่มเพิ่นก็ถ่าบ่ได้ เพิ่นก็ <coughs> สิแห้ง เพิ่นก็แบบว่าไปกินร้านใหม่จั่งซี้นะคะ ก็มีคนหลายคนได้บอกว่า เอา เพ็ญโตคือบ่ไปเปิดอีกสาขาที่สองนะคะ ก็หลายคนเพิ่นก็บอกอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้พร้อมแหมค่ะพี่น้อง บ่ทันได้พร้อมที่สิเปิดสาขาที่สอง เพ็ญยังมีแบบลูกน้อยต้องเบิ่งอยู่นะคะ ถ้าเกิดเปิดสาขาที่สองเนี่ย มันก็ต้องแล่นหน้าแล่นหลังนะคะ คือเฮายังบ่ทันได้พร้อมตรงจุดนั้น ก็กินตามน้อยๆ นี่ไปก่อนนะคะ มีน้อยกินตามน้อยอะค่ะพี่น้อง ก็เอาเท่าที่กำลังตัวเองมีก่อนนะคะ ไม่ตีลูก ไม่ตี กะบ่ทันได้อยากดิ้นหลายนะคะ เพราะว่าเฮายังมีลูกน้อยต้องดูแลก่อน เดี๋ยวรอไปสักพักก่อน หรืออาจจะบ่เปิดเลยก็ได้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดร้านเดียวนี่ เฮาก็เมื่อยอยู่เด้ค่ะ บ่แม่นว่าบ่เมื่อย เพราะโตเพ็ญนี่ก็ต้องเทิงคิดบัญชอกบัญชีเนาะ เทิงบางทีเฮาก็แล่นซื้อของนะคะ แล้วที่ร้านเนี่ยอะไรขาดเหลืออะไรเราก็ต้องได้วิ่งช่วยเหลือนะคะ มันก็อีกอย่างเฮาก็ต้องได้เบิ่งลูกอีกนะ เรื่องในบ้านทุกอย่างก็เป็นเฮาอีกจั่งซี้นะคะ เฮาก็เลยแบบยังบ่ทันได้พร้อมที่สิเฮ็ดหลายๆ อย่างนะคะ บ่อยากเฮ็ดหลายๆ อย่างพร้อมกันนะ เพิ่นก็ว่า โอ้ย ก็เปิดแล้วก็ให้จ้างคนมาดูแลนะคะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไว้ใจคนขนาดนั้นนะคะพี่น้อง บ่ได้ไว้ใจคนขนาดนั้นนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองมันก็ไม่เข้าออกใครออกใครอยู่แล้วนะคะ เรื่องพวกนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วเฮาก็เฮ็ดในกำลังที่เฮาพอเฮ็ดได้ไปก่อนนะคะ มีน้อยเราก็กินตามน้อยอย่างที่บอกนะคะพี่น้อง <coughs> คนไทยส่วนมากเนาะที่อยู่ในอเมริกา เพิ่นก็ส่วนมากเพิ่นก็สิเฮ็ดแต่ร้านอาหารไทยเนาะค่ะ เพราะว่าร้านอาหารไทยเยอะนะคะ มีอยู่ทุกที่ทุกเมือง แต่ละเมืองมีหลายร้านมากเลยนะคะ ยิ่งเมืองใหญ่ๆ นะคะ มีร้านอาหารไทยเต็มเลยนะคะ แล้วก็เวลาคนไทยมาจากเมืองไทยนี่นะคะ ส่วนมากเริ่มสตาร์ทแรกๆ ก็ต้องเข้าร้านอาหารไทยก่อนนะคะ ซึ่งมันเป็นงานที่เข้าง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมีวิชาอะไรมากมายนะคะ แต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะมีการสอน วิธีสอน คนสอนอยู่แล้วนะคะ เข้าร้านใดกะเพิ่นก็สอนร้านนั้นอยู่แล้วนะคะ สำหรับใครที่ไม่เคยเป็นอะไรมาก่อนจากไทยเลยนะคะ มาเริ่มต้นใหม่ เพิ่นก็หัดฝึกหัด บางคนมาเพิ่นหั่นผักก็ทันได้เป็นเลยเด้จ้ะ เขาเจ้าก็ต้องได้มาฝึกหัดหั่นผักนะคะ บางคนเพิ่นก็หัดผัดไปพร้อมจั่งซี้นะจ้ะ ซึ่งร้านไทยแต่ละร้านส่วนมากตอนนี้ก็ขาดคนหลายอยู่นะคะ ขาดคนงานเยอะอยู่ บางร้านเนี่ยไม่มีคนไทยคุกเลย ก็ต้องใช้คนเม็กซิกัน คนชาติอื่นมาคุกให้นะคะ ซึ่งมันหาคนไทยยาก ยากนะคะ ที่สิแบบว่าเอามาอยู่ประจำร้านเจ้าของนะคะ ร้านไหนที่ดูแลลูกน้องดี หรือว่าร้านไหนที่ดูอยู่แล้วมีความสุขนะคะ อยู่แล้วเจ้าของร้านโอเคนะคะ ทุกคนก็บ่อยากย้ายออกไป ก็อยากอยู่ ณ ตรงจุดนั้นนะคะ แล้วพอเฮาประกาศหาคนจั่งซี้เนาะ มันก็หาค่อนข้างที่จะยากแน่นะคะ เพ็ญก็เลยบ่ทันได้คิดตรงที่ว่าจะเปิดสาขาที่สองนะคะ เอาสาขานี้ไปก่อนนะคะ เอาที่กำลังเราพอทำได้เนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องคนใดนะคะ ที่แบบมาอเมริกาแล้วคิดว่าบ่รู้สิเฮ็ดอีหยังนะคะ ในความคิดของเพ็ญนะ เพ็ญคิดว่าร้านอาหารไทยเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่เพ็ญว่ามันก็โอเคนะคะ เป็นอาชีพหนึ่งที่เรามาทำแล้วเราว่ามันเป็นอาชีพที่มั่นคงอาชีพหนึ่งเลยนะคะ สำหรับใครที่ยังมาอยู่อเมริกาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะเดินไปยังไงนะคะ ไม่รู้ว่าจะตั้งต้นแบบไหนนะคะ เพ็ญคิดว่ามันเป็นอีกหนทางหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ยังคิดว่ามาอยู่อเมริกาแล้วสิเฮ็ดหยังน้อ สิไปจั่งใดมาจั่งใดน้อ สิหา แนวใดเฮ็ดดีน้อจั่งซี้นะ เพ็ญขอแนะนำนะคะ ร้านอาหาร เปิดร้านอาหารไทยเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เพ็ญคิดว่ามันมั่นคงอยู่นะคะ ถ้าเราไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงก็ลองศึกษานะคะ ลองศึกษา ลองเข้าไปเป็นลูกน้องเขาดูก่อนนะคะ แล้วก็ลองศึกษาไปเรื่อยๆ ว่าเขาทำกันยังไง สำหรับตัวเพ็ญเองนะคะ เพ็ญก็ได้ประสบการณ์อยู่ประมาณ 5 ปี 6 ปีนี่แหละค่ะ ที่เป็นลูกน้องเพิ่นอยู่นะคะ ก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ นะคะ จนถึงวันหนึ่งนะคะ เราก็มีโอกาสที่จะได้มาเปิดเป็นของเรา เราก็เอาประสบการณ์ที่เรามีนะคะ มาทำนะคะ มาเฮ็ดนะคะ ร้านเจ้าของนะคะ อันไหนสิ่งไหนดี เราก็เอามาใส่ในร้านของเรานะคะ เพื่อดึงดูดลูกค้าให้ลูกค้าเข้ามากิน เข้ามากินแล้วก็ติดใจให้ แล้วก็ให้เขากลับมากินร้านเราอยู่เรื่อยๆ เด้อค่ะเด้อ ก็โชคดีแน่ว่าเพ็ญก็มีแฟน แฟนของเพ็ญเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวโอเคเลยล่ะค่ะ ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะคะ เป็นคนที่ชอบทำกับข้าว ตัวเพ็ญก็เป็นคนชอบทำนะคะ สมัยก่อนไม่เด้อค่ะพี่น้อง สมัยก่อนนั้นเฮาก็เป็น ยังบ่รู้ว่าเจ้าของมักหยังนะคะ แต่ถามว่าชอบกินไหม ชอบนะคะ ชอบไปหากินร้านนั่นร้านนี่จั่งซี้นะคะ พอเราเริ่มมาอยู่อเมริกาแล้วอ่ะ เราถึงเริ่มรู้ตัวเราเองว่าเราชอบอะไร เพราะเราได้เดินเข้าไปในสายของร้านอาหารนะคะ แล้วเราก็ไปเห็นเพิ่นเฮ็ด อู้ ผู้นี้เฮ็ดดีให้ ผู้นี้เฮ็ดดีให้จั่งซี้นะคะ เฮาก็เรียนรู้ก็จำไว้นะคะ ก็จำว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด แล้วพอเวลามาเปิดเป็นของเจ้าของแล้ว เฮาก็มาดัดสูตรนะคะ ดัดเปลี่ยนแปลงนะคะ อันแนวแซ่บๆ เฮาก็เอามาใส่นะคะ บางทีเฮาก็บ่ต้องเหนียวหลายนะคะ การที่เราแบบว่า เอ้ย อันนี้มันแพงเกินไป เราไม่คุ้มกับการที่เอามาทำ แต่บางครั้งแล้วมันแพง แต่เราจำเป็นก็ต้องใช้อย่างเงี้ยนะคะพี่น้อง เฮาสิใช้แต่ของถูกๆ หลายมันก็บ่แม่นนะคะ เฮาก็ต้องเห็นใจผู้ที่เขาบริโภคนำนะคะ ผู้ที่เขามาจ่ายเงินบริโภคเฮา เฮาก็อยากให้เขากินอาหารที่ดีแล้วก็มีคุณภาพด้วยเช่นกันนะคะพี่น้อง ถามว่ากำไรมันเหลือไหม มันก็มีการเหลือบ้างนะคะ แต่ว่ามันอาจจะน้อยลงมาหน่อยนะคะ ในความคิดของตัวเพ็ญเองนะคะ ขอให้เลี้ยงตัวเอง ครอบครัวเอง แล้วก็ดูแลพี่น้องพ่อแม่อยู่เมืองไทยได้ นั่นคือสิ่งที่เพ็ญขอนะคะ แล้วก็ดูแลลูก มีเก็บให้ลูกเล็กๆ น้อยๆ ต่อเดือนก็ยังโอเคนะคะ แต่ส่วนตัวของเพ็ญ เพ็ญคิดว่า ใครที่ยังลังเลที่จะเปิดร้านอาหารไทยที่อเมริกา เพ็ญคิดว่าควรที่จะลงมือทำเลยนะคะ ไม่ต้องลังเลนะคะ เพ็ญคิดว่ามันเป็นทางเลือก หรือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่มันน่าเฮ็ดนะคะ ถ้าเราขายดี ร้านเราไปได้ดีนะ กำไรหรือว่าผลกำไรหรืออิหยังต่างๆ มันก็โอเคขึ้นอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราฟลุก เราไปเจอโลเคชั่นที่ดีนะคะ สถานที่ที่ดี แล้วก็อาหารของเรานะคะ รสชาติอร่อย รสชาติดีเด้อค่ะพี่น้อง เพ็ญคิดว่าจั่งใดมันก็ไปได้แน่นอนนะคะ มันไปได้แน่นอนนะคะ แล้วต่างชาติ เดี๋ยวนี้ต่างชาติเขารู้จักอาหารไทยมากขึ้นเยอะเลยนะคะ เขาหันมากินอาหารไทยเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่าเขาไม่กินนะคะ คือที่เราขายอยู่ทุกวันนี้เราขายให้กับคนต่างชาตินะคะ ไม่ใช่ขายให้กับคนไทยด้วยกันนะคะ จริงๆ คนไทยน่ะบ่ได้มากินของกันหรอกค่ะ เพราะว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดกินเอาเองนะคะ เพิ่นจะทำทานกินเองที่บ้านซะส่วนใหญ่ จะไม่ค่อยออกไปกินข้างนอกนะ ส่วนน้อยนะคะ ที่จะออกไปทานข้าวข้างนอก คือเฮาเฮ็ดกินเองอยู่บ้านซะส่วนใหญ่ คือจั่งโตเพ็ญจั่งซี้ก็เฮ็ดกินเองนะคะ ไอ้ที่เฮาขายอยู่ซุมื้อนี่ก็คือขายให้คนต่างชาติเด้ค่ะ ขายให้คนฝรั่งนะคะ ขายให้ประเทศของเพิ่นนี่ล่ะ หมู่อยู่บ้านน่ะถามว่าขายให้ผู้ใด ขายคนไทยนำกันบ่ บ่เด้จ้ะ บ่แม่นนะคะ ขายให้คนต่างชาติ คนประเทศเพิ่นนี่ล่ะนะคะ เปิดอยู่ประเทศใดก็ขายให้คนประเทศนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง คือถามว่าฝรั่งรู้จักด้วยเหรอ ส้มตำหรือว่าลาบเนื้อ ยำเนื้ออะไรพวกนี้นะคะ รู้จักค่ะ กินเผ็ดกะสุดอยู่นั่นเลยจ้ะ ใครบอกว่าฝรั่งไม่กินเผ็ด ไม่ใช่เลยนะคะ อยู่ร้านเพ็ญมีแต่คนกินเผ็ดนะคะ น้อยมากที่สิมาสั่งว่า ฉันไม่กินเผ็ดนะ น้อยมาก ยกเว้นคนแก่ที่เข้ามาก็จะไม่กินทานเผ็ด แต่คนรุ่นกลางๆนี่นะคะ จะแบบ โอ้ย เอา ร้านเพ็ญมันมี เพ็ญให้แค่ 5 เอง เพ็ญสิบอกให้แค่ 5 คือถ้าคุณอยากจะเผ็ดมากๆ ก็คือแค่ 5 แต้ม 5 ดาวเท่านั้นนะ อะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าก็สิบอกฉันขอ 5 บวกได้บ่ 5 บวกได้บ่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นจั่งซั้น บักพริกไทยน่ะเผ็ดส่ำใดพี่น้องว่า เพราะว่าอยู่ร้านนี้ใส่บักพริกไทยเด้ค่ะ พริกไทยเฮานี่มันเผ็ดส่ำใด เอา ลูกค้ายังว่าบ่เผ็ด เอา เฮาใส่ให้ 5 บวกนี่ อุ้ย ดีใจหลายนะคะ ว่าสุดยอดเลยนะคะ มักเผ็ดหลายนะคะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ มื้อนี้ก็เลยแบบอยากมาเว้าสู่พี่น้อง ผู้ที่เพิ่นแบบกำลังลังเล อยากจะเฮ็ดหยังน้อชีวิตนี้ มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นเนาะค่ะ มาอยู่ต่างแดน มาอยู่บ้านเพิ่นเนี่ย สิคิดไปทางใดดีน้อนะคะ ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ ลองเบิ่ง ลองหันมาศึกษาเรื่องร้านอาหารไทยเบิ่งนะคะ ลองดูว่า ถ้าใครมีต้นทุนอยู่แล้วก็ลองเอามาเปิดดูนะคะ ทุกคนรับรองไปได้ ตามที่เพ็ญเห็นไปได้ทุกร้านแน่นอนนะคะ ไปรอดทุกร้านอยู่แล้วนะคะ สำหรับไผที่บ่ทันต้นทุนบ่ทันได้หลายก็เป็นลูกน้องเพิ่นไปก่อนนะคะ เฮาก็ค่อยๆเก็บเงินไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่ง ถ้าเรายังต้นทุนเรายังไม่ถึงที่จะลงทุนนะคะ เฮ้ย ตัวของเพ็ญเองเนี่ยก็เก็บเงินมาประมาณ 5-6 ปี แต่ก็เก็บบ่ได้หลายดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ เพ็ญนี่เป็นคนดูแลพ่อแม่ตั้งแต่ใดเต้าใด ตั้งแต่เริ่มทำงาน ตั้งแต่ 17-18 ปี หาเงินได้ก็ให้พ่อแม่ตลอดนะคะ ก็เลยเป็นเสาหลักของครอบครัวไป แล้วเพ็ญก็ต้องดูแลครอบครัวเมืองไทย พ่อแม่น้องเอื้อยอ้ายทุกคนจั่งซี้นะคะ มันก็เลยไม่มีเงินเก็บเยอะ พอถึงจังหวะที่เพ็ญจะมีร้านเป็นของตัวเอง อยากจะได้ร้านนะคะ เงินบ่พอนะพี่น้อง เงินไม่พอนะคะ เพ็ญก็ต้องโทรไปหาแม่ว่าแม่ไปกู้ ธ.ก.ส. ให้แหน่ พุ้นเด้พี่น้องเอ้ย ก็ไปกู้ ธ.ก.ส. เอาใบที่บ้านใบที่นาเฮาเข้าธนาคารให้แหน่ ไปกู้ ธ.ก.ส. ให้หนูแหน่นะ เงินหนูขาด เงินหนูบ่พอ แต่หนูอยากได้ร้านนะคะ แม่เพิ่นก็เฮ็ดให้ค่ะ เพิ่นก็บ่ได้ลังเล เพิ่นก็ไปเฮ็ดให้นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้พอ ก็ไปยืมพี่สาวของแฟนอีกนะคะ ก็ไปยืมพี่สาวของแฟนเพิ่มขึ้นมาอีกล้านหนึ่งพุ้นเด้ เพิ่นก็ใจดีดีพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ลืมบุญคุณเพิ่นเท่าซุมื้อนี่ล่ะนะ คือเพิ่นใจดีมาก ยืมปุ๊บเพิ่นก็ให้ปั๊บเลยนะคะ พอดีเพิ่นก็มีเงินก้อนหนึ่ง เงินเกษียณของเพิ่นจั่งซี้นะคะ เพิ่นเก็บเป็นเงินเกษียณเพิ่นนะคะ เพิ่นก็เลยให้เฮามาเลย โดยบ่ต้องถามจักคำว่าเอื้อยสิเอาดอกเท่านั้นเท่านี้ บ่ได้เว้าเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นให้เลยนะคะ เพิ่นเชื่อใจเฮาปานนั้นล่ะนะคะ เฮาก็เลย เอ้ย เอา คุยกันกับแฟนว่า เขาเจ้าเชื่อใจเฮาปานนี้ เฮาต้องเฮ็ดให้ได้เด้อ้าย เฮาต้องไปให้ได้เด้อ้าย เฮาสิล้มบ่ได้เด้อ้าย บืนหน้าอย่างเดียวเลยค่ะพี่น้อง บืนหน้าสู้อย่างเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเพ็ญกับพี่ต๋องที่แบบว่าเปิดแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะ ลูกค้ามักรสชาติอาหารบ้านร้านเฮานะคะ เพิ่นก็ โอ้ ได้ย้องอยู่นะคะ ได้ชมนะคะ ว่าร้านเฮานี่ขาย ร้านเฮานี่กับข้าวรสชาติเหมือนเมืองไทยเลยนะคะ บ่ได้หวาน บ่ได้ออกหวานออกอีหยังหลาย ออกแบบสไตล์เหมือนไทยเลยอย่างเงี้ยค่ะ หลายคนนะคะ ลูกค้าหลายคนที่ชมนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาประสบความสำเร็จนะคะ เปิดมานี่จะเข้า 6 ปีแล้ว ก็ถือว่าเพ็ญนี่พอใจนะคะ พอใจในส่วนที่เพ็ญกับพี่ต๋องกับแฟนเนี่ยนะคะ เฮ็ดได้นะคะ ภูมิใจนะคะ ภูมิใจที่เจ้าของสู้มา กับแฟนนี่จูงมือกันสู้มาเนี่ย แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ภูมิใจในตัวเจ้าของในตัวแฟนนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราพอใจในตัวของตัวเองแล้วนะคะ คือภูมิใจในตัวของตัวเองแล้วนะคะ สามารถเล่าให้ลูกให้หลานเราฟังได้ว่า พ่อกับแม่เมื่อก่อนสมัยก่อนเป็นยังไงนะคะ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ย ต้องผ่านอุปสรรค ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็สามารถเว้าสู่ลูกสู่หลานเฮาฟังได้เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง มันก็เลยแบบว่า เป็นอะไรที่น่าชื่นชมตัวเองอยู่นะคะ เป็นอะไรที่น่าชื่นชมตัวเองอยู่ เพ็ญก็เลยแบบอยากมาแชร์ประสบการณ์ อยากมาเว้าสู่พี่น้องฟัง สำหรับไผที่ลังเล ยังลังเลว่า เอ้ย สิเฮ็ดอีหยังดี สิเดินไปทางใดดีเนาะ จั่งซั้นจั่งซี้นะคะ ก็ลองก้าวเข้ามาร้านอาหารเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลองไปศึกษา ถ้าผู้ใดบ่ทันได้มีความรู้ก็ลองไปศึกษา ไปเป็นลูกน้องเพิ่นก่อนนะคะ ได้ ร้านนี้น้ำซอสเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ ไปอีกร้านหนึ่งเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ จั่งซี้นะคะ ก็ลองศึกษาเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็นั่นล่ะค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยัง ก็มาเว้าพูดคุยนะคะ แชร์ประสบการณ์สู่พี่น้องฟังนะคะ พาพี่น้องมากินนึ่งปลาจ้ำแจ่ว อาหารอีสาน อาหารพื้นบ้านเฮาคือเก่าเนาะ อยู่ไสก็บ่ถิ่มอาหารบ้านเฮาดอกค่ะ ก็ยังเป็นคนอีสานนะคะ ใจอีสานหรือว่าใจของคนไทยอยู่คือเก่านะคะ สำหรับคลิปมื้อนี้นะคะ เพ็ญก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆ คนนะคะ ที่คอยให้เป็นกำลังใจ คอยติดตามเพ็ญมาตลอดเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ถ้าบ่มีพี่น้องเพ็ญก็บ่ได้มีช่องของเพ็ญคือกันเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ